สวัสดีครับ ผมนายประคองศรีเวชครับ อยู่ตำบลสว่างนะครับ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ได้เข้าโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พื้นที่ของผมมันเป็นพื้นที่น้ำท่วมอยู่แล้วนะครับ ปีหนึ่งเฮ็ดข้าวเที่ยหนึ่ง บางปีน้ำก็ท่วม ก็บ่ได้ข้าวบ่ได้ผลผลิต บางปีก็ได้ข้าวครับถ้าน้ำบ่ท่วม ก็เลยอยากจัดการพื้นที่ของเจ้าของนะครับ ก็เลยอยากเฮ็ด ไร่หนึ่งปลูกพืชผสมผสานกัน เพราะว่ามันสิได้โคกในหนองในนานะครับ อยู่นำกัน การที่ได้เข้าโครงการมานะครับได้ยินจากท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพิ่นแนะนำมาแล้วก็พัฒนาชุมชน ที่มาแนะนำให้เฮ็ดโครงการโคกหนองนานะครับที่เฮ็ด เพื่อมันยั่งยืนเพื่อมันดีขึ้นนะครับ เพื่อได้พัฒนาของพื้นที่ ให้เจ้าของ แล้วก็ให้หมู่บ้านได้เห็นนะครับ ตามจริงแล้วผมก็เฮ็ดไว้อยู่แล้วแหละครับปลูกสวนผสมผสาน เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่ของผมเป็น1/2นะครับเฮ็ดไร่หนึ่ง นะครับ ก็เฮ็ดตามแบบของกรมมาแหละครับ ความพอใจก็ ดีครับที่ได้เฮ็ด มีความสุขครับ คาดหวังเฮ็ดศูนย์เรียนรู้ให้ได้นะครับ เพื่อ เป็นต้นแบบ ที่ยั่งยืนครับ แล้วก็สร้างความอุดมสมบูรณ์กลับขึ้นมาในพื้นที่นะครับ ที่มันน้ำท่วม เดี๋ยวผมจะพาไปชมแปลง เชิญครับผม